หัวข้อเทศวันนี้หลวงพี่จะเรียกว่าการแก้ปัญหา วันนี้มีเหตุการณ์เกิดขึ้นคือตอนที่ไปเดินมันทำให้หลวงพี่ได้คิดถึงเรื่องหนึ่งว่า สมมติว่าเราเดินไปด้วยแล้วโดนเสี้ยนตำเท้า มันก็เจ็บแล้วก็เดินลำบาก ถามว่าคนส่วนใหญ่จะทำยังไงก็ จะหาวิธีถอนออกมาให้ได้ บางทีก็ใช้มือถ้าใช้มือไม่ได้ก็ต้องรอใช้ครีมใช้เครื่องมืออะไรสักอย่าง แล้วถามว่า คนที่โดนเสี้ยนตำอย่างเงี้ย หลายหลายคนมักจะมีนิสัยว่าหาวัตถุสมบัติมาเพื่อมาแก้ไข ถ้าโดนบ่อยๆจะทำยังไงก็คราวหน้าก็ต้องซื้อรองเท้าแบบใหม่ หรือว่าไปเอาครีมพกใส่กระเป๋าสมมติว่าเราเอาครีมพกใส่กระเป๋า คราวนี้อะไรเกิดขึ้น ก็โอเคเมื่อไหร่เสี้ยนตำแล้วก็ดึงออกได้สบายสะดวก แต่ว่าคราวนี้มีครีมติดกระเป๋ามันก็ชนไปชนมาโอ้ใส่เสื้อมันไม่สะดวกใส่กางเกงไม่สะดวกถ้างั้นไปหาซื้อกระเป๋ามา กระเป๋าเล็กๆเพื่อใส่ครีม ก็เป็นการแก้ปัญหาของการมีครีมก็คือต้องไปซื้อกระเป๋า คราวนี้ซื้อกระเป๋ามาแล้วสมมติเราเป็นพระเขาก็จะบอกว่าโอ้ดูพระองค์นี้นะถือกระเป๋าไม่เข้าสีกับจีวรเลยดูไม่ค่อยเหมาะสมเลย ก็ต้องไปรบกวนไปหาซื้อกระเป๋าใหม่ ที่มันสีเข้ากับจีวรอะไรอย่างเงี้ย ถือไปถือมาบอกว่ารู้สึกว่ากระเป๋านี้มันต้องหิ้วมันต้องถือไว้ในมือ ไม่สะดวกเลย ก็เจอทุกข์จากมีกระเป๋าก็เลยต้องสะพายย่าม ก็เลยต้องไปหาย่ามมาเพื่อมาใส่สิ่งนี้ เมื่อได้ใส่สิ่งนี้แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยไหนๆฉันก็ถือย่ามแล้วนะ ก็ไปบิณฑบาตก็ยกของไปด้วยหน่อยสิคราวนี้ก็เอาโทรศัพท์ไปด้วยกระเป๋าตังค์ไปด้วยเอานามบัตรไปด้วยเผื่ออันนั้นเผื่ออันนี้ เมื่อมันเริ่มเยอะเริ่มแจกนามบัตรบ่อยๆเริ่มแจกปฏิทินบ่อยๆเริ่มแจกพระของขลังบ่อยๆอะไรเกิดขึ้น ก็เริ่มมีความเคยชินคนนั้นก็ขอคนนี้ก็ขอคราวหน้าก็ต้องแบกอันนั้นแบกอันนี้ไป เห็นไหมว่าทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นจากอะไร ทั้งหมดมันเริ่มต้นจากเพียงแค่ความทุกข์ความทุกข์อย่างเดียวเล็กๆน้อยๆ แต่จากความทุกข์ก็นำไปหาความโลภ ความอยากได้ความอยากมีเพื่อหนีทุกข์ก็คืออยากมีอะไรอย่างอื่นมาทำ ก็เอามันมาเพื่อความสะดวก แต่เราไม่คิดถึงว่าเมื่อเอาสิ่งใหม่มาแล้วสิ่งใหม่นั้นมันก็มีทุกข์ในตัวของมันเหมือนกัน เมื่อเอาสิ่งใหม่มาเพื่อแก้ทุกข์อันแรกสิ่งใหม่ก็เอาทุกข์ใหม่มาทดแทน เมื่อสิ่งใหม่มีทุกข์ใหม่ เราก็ต้องหาสิ่งใหม่มาแก้ไขทุกข์ใหม่ เมื่อได้สิ่งใหม่มันก็จะมีทุกข์ของมันมาด้วยเรื่อยๆ ดังนี้พระพุทธเจ้าถึงบอกไงว่าการแก้ไขทุกข์ไม่ได้เนื่องด้วยวัตถุสมบัติ ไม่ใช่ว่าไปรวยแล้วมันจะหายทุกข์สะสมเยอะๆมันถึงจะหายทุกข์มีของเยอะๆของใหม่ๆมันถึงจะหายทุกข์ จริงๆคนฉลาดจะไม่วิ่งไล่วัตถุสมบัติวิ่งสะสมสิ่งนั้นสิ่งนี้แต่คนฉลาดจะไปหาที่ต้นเหตุว่า เราเดินยังไงเหรอเราถึงโดนเสี้ยนตำเราไม่มองเหรอเราไม่สังเกตหรือว่าเพียงแค่เดินให้ระมัดระวังกว่านี้หรือว่าเดินให้บ่อยกว่านี้ให้เท้ามันแข็งกว่านี้หน่อยเส้นมันก็จะตำไม่ง่ายเท่า แก้ปัญหาที่ต้นเหตุคือที่เรา มันก็จะได้ไม่ต้องมีปัญหาจากการทำงานหากินเพื่อจะได้ไปซื้อวัตถุสมบัติ ได้วัตถุสมบัติก็ต้องทำนู่นทำนี่อีกเยอะแยะเพราะทุกข์ที่ตามมา ดังนี้ การแก้ปัญหามันต้องแก้ที่ตน ไม่ใช่ไปแก้ที่ซื้อของมาชดใช้ เมื่อไหร่เราเห็นโฆษณาโทรศัพท์ใหม่รถใหม่บ้านใหม่เสื้อผ้าใหม่เราก็มักจะตื่นเต้น แต่อย่าลืมว่าสิ่งเหล่านี้มันก็มีทุกข์ของมันเองติดมาด้วยทุกข์ของการแสวงหา ทุกข์ของการรักษาทุกข์ของการดูแล พวกนี้ก็เป็นทุกข์ของการที่มีวัตถุสมบัติ ดังนี้แล้วก็แก้ที่ตนไม่ได้แก้ที่วัตถุสมบัติ